อันนี้ P-SAVE นะคะ ติดรถเชฟเทเบนเซอร์ค่ะ ติดหน้าเครื่อง 3 ตัวนะคะ แล้วก็ปลายท่อไอเสียด้วย ลูกค้าติดกับผมมาคันนี้คันที่ 3 แล้วค่ะนะคะ อันนี้มันเป็นโค้งอยู่นะพี่นะ
อืม
เดี๋ยวพอเลยโค้งแล้วเดี๋ยวลองแซงดูก็ได้นะ อันนี้วิ่งขากลับแล้วนะคะ เป็นพี่ผู้หญิงขับนะคะเทปเทเบนเซอร์จัดเต็มนะคะ วันนี้จัดเต็มหน้าเครื่อง 3 ตัวนะคะแซงได้เลย เราติด P-SAVE แล้วค่ะ เราบินได้นะคะ <laughs> บินได้คือตัวเบาขึ้นค่ะคันเร่งเบามันจะหายอืดนะคะเนี่ยค่ะกดเป็นไปเมื่อก่อนเกียร์ออโต้อย่างเงี้ยมันจะรอรอบไงมันจะอืดนะคะ มีการดึงการหน่วงจากเทปเทเบนเซอร์นะคะ 2.8 ค่ะ เป็นไงบ้างคะซอ
โอเคค่ะรู้สึกขับแล้ว ตัวเบาขึ้น
ดูเบาขึ้นเนาะ
ค่ะ
แบบอาการดึงหน่วงของออโต้มันหายไปไหมคะซอ
ก็รู้สึกมันเบากว่าเก่า
มันเหมือนกับว่ามันไปได้ตามใจสั่งแล้วใช่ไหมคะมันไม่มีการรอรอบอะไรพวกเนี้ย
ออกตัวได้ดีกว่าเก่า ค่ะ
เบาเท้าขึ้นเนาะ
ค่ะ
เหมือนกดเป็นพุ่งกดเป็นพุ่งว่างั้นเถอะ
อ่า
ทีนี้ต้องเหยียบเบรกให้ไวขึ้นกว่าเดิมไง <laughs> เพราะว่ามันจะพุ่งอย่างเดียวไปได้เลยข้างหน้าว่างอยู่
เร่งได้สบาย
ใช่ใช่เนี่ยมันไปตามใจใจเราแล้วเมื่อก่อนมันไม่ได้อย่างเงี้ย นะเหมือนปุ๊ดปาดแล้วไหมนะซอนะ
ค่ะ
<laughs> ผู้หญิงขับค่ะ 2.8 นะคะเชฟเทเบนเซอร์อันนี้วิ่งขากลับแล้วดีตัวเบาเลยค่ะนะคะติดสวมเสริมแป๊บเดียวเมื่อกี้ช่างใส่ให้แป๊บเดียวนะซอนเนาะ
ค่ะแป๊บเดียว
ค่ะแค่สวมเท่านั้นเองนะคะอันนี้มาติดคันที่3แล้วนะคะ ของเฮียผู้ชายติดไป2คันแล้วอันนี้ของซอผู้หญิงนะคะ ดีไหมรู้สึกดีไหมสบายใจขึ้นไหมแบบการขับขี่
โอเคค่ะ
<laughs> ดีเลยเนาะโอเคเลยเนาะ
เป็นเรื่องใหม่ที่น่าลอง
นะ ทุกทีซอก็จะอยู่อเมริกาค่ะแบบไปต่างประเทศไปอะไรบ่อยอ่ะเนี่ยใช้ดีฝากแนะนำนะ เผื่อที่ต่างประเทศก็อยากใช้อะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวด้วย
อ๋อ ดีเดี๋ยว ปากต่อปากไวกว่าโฆษณาค่ะ
ใช่ ที่มันแตกต่าง
กรุงเทพไปหัวหิน2 ชั่วโมงครึ่งนี่น่าจะแค่2 ชั่วโมง
หนูว่าแล้วซ้อนเลยบ้านขับเพลิน
อ๋อเหรอ
<laughs> กลับรถซ้ายมือนี่ก็ได้เหรอซ้อนี่ซ้ายมือเนี่ย เมื่อวันก่อนลูกค้าหนูก็เลย อันนี้กำลังกลับรถอีกทีนะคะ เดี๋ยวการเข้าเกียร์ถอยนะซ้อนนะถ้าไปแตะคันเร่งรถก็ถอยนะคะแตะบางๆค่ะ แตะบางๆขึ้นแล้ว นะเดี๋ยวพอเวลาไปขึ้นเขาก็แตะแบบนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นดอยเอยดอย ตะเพินขี้ค่ะเขาเทวดาก็จะรู้เองเพราะว่าเป็นเขาที่ยึกยักมาก
พรุ่งนี้ก็จะไปขึ้นเขาค่ะ เดี๋ยวหนูสอนเลยมาขึ้นนึงขึ้นออกตัวได้เลยเห็นไหมคะเมื่อกี้ขึ้นเนินเมื่อกี้ก็แตะบางๆนะจะซอนะขึ้นเลยนะเบาๆลีลาเปลี่ยนทันทีค่ะติด P-SAVE ไม่ต้องดัดแปลงเลยนะคะแค่ติดสวมเสริมแค่นั้นเองซอยนี้ได้เลย อ๋อเนี่ยนี่ <laughs> ปุดปัดทันใจ แรงมันไวกว่าเดิมไหมเมื่อกี้
กำลังพิสูจน์มันอยู่เหมือนกัน
เหมือนการไหลอ่ะการไหลของมันอ่ะเดี๋ยวเวลาไปเข้าโค้งมันจะได้รู้ไง